คำเตือนวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ กับช่อง ไลฟ์สล็อต พี จี by แอด พี นะ เหมือนเดิมแต่เราไม่ได้อยู่ที่ พี จี แหละ วันนี้มาอยู่ Relax Relax Money Train สาม เอาจริงเกมเนี้ย เสียงมันดังไปไหม เดี๋ยวขออนุญาตปรับเสียงก่อนแป๊บนึง เกมเนี้ยผมว่าแม่งเป็นเกมที่แบบเกลือ เออจริงยังไงก็เกลือซื้อยังไงก็เกลือแต่ด้วยงบสองแสนนะวันนี้เอามาจัดเต็มมาก ความชอบส่วนตัวล้วนๆทุกคนอย่าเลียนแบบนะ <laughs> จะซื้อที่ละแบบห้าพันเลยแล้วกัน ซื้อที่ละห้าพันเลย เนี่ย ซื้อแบบพิเศษด้วยฟีเจอร์พิเศษด้วย เริ่มเลย ว่ามันจะเข้ามันจะแตกอะไรใช่ไหมผมว่ามันมันแตกยากอะเนื่องด้วยอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันต้องคูณห้าร้อยไง มันต้องคูณห้าร้อยถึงจะรอดทุกคน แล้วซึ่งอีตัว collector เนี่ยก็กากแบบกากที่สุดแล้วอะแต่ผมชอบอะไม่รู้เป็นไร <laughs> ชอบดูมันลุ้นมันแบบ ดูฟีเจอร์อื่นนะที่ไม่ใช่ตัวนี้นะ ดูรู้สึกมันสนุกดีอะนี่คือสนองความชอบส่วนตัวล้วนๆเลยนะอย่าเลียนแบบนะ <laughs> ซึ่งมันน่าจะยับ ขอกดเลยแล้วกัน เฮ้ยทำไม รอบนี้มันไปไกลจัง ปกตินี่บางบางทีตายแล้วนะเนี่ย กว่าจะคุ้มคือคูณห้าร้อยคิดดูทุกคนแล้วมันจะรอดอะไรจริงไหม แล้วดูตัวอื่นไม่มาเลย เออ ดูเข้าไป มาตามล่าคูณสักพันกว่าสองพันสามพันเงี้ยจะเจอไหม ทุกคนมาเจอไหม ผมให้งบแค่แสนเดียวนะ กดทีละห้าพันจนถึงหนึ่งแสนถ้าไม่เข้าก็คือจบ <laughs> เนี่ยเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคูณสองร้อยไม่รอดนะ พอซื้อห้าพันไง ซื้อเลย ผมอยากได้ตัวอื่นบ้างอะ collector มันแบบ ไอไอตัวนี้ก็พอได้นะ แต่ส่วนใหญ่มันก็ออกแต่ตัวดูดอะมันเป็นตัวสุ่มอะเนี่ย สุ่ม สุ่มทุกตัวเลย แต่ส่วนใหญ่ก็ออกแต่ตัว collector อะอืมดูดไป ออกอะไร เห็นไหมมันออกแต่ไอ้อ้วนเนี่ย เฮ้ย sniper เออ อันนี้ค่อยดูดคุ้มหน่อยทุกคน อ้าวจบ มัวแต่ดูฟีเจอร์ไม่ได้ดูว่ามัน โอ้โห เห็นไหมเห็นไหม แล้วมันจะไปแตกอะไร <laughs> โคตรโหด โคตรโหดบอกเลย กดเลย เขามีกันเหรอ ตัวเขียวมาแป๊บเดียว โดด โดดเข้ามา กด โดด ยังไม่ระเบิดแถวเลยนะ เออ ผมว่าจบแล้ว จบ เป็นงานสามไม้ยับทุกไม้ Money Train สามนะเหมือนจะดีนะ แต่ว่าโหโคตรยากเชชิเตอร์ อ่ะเดี๋ยวขอไม่กดเร่งแล้วกันลองดู ดูปกติเลยไม่กดแล้วกันอ่ะเฮ้ย เฮ้ย อย่างนี้ อย่างนี้มีสิทธินะ มีสิทธินะ ดูดไป เออ ดูดทีละห้าสิบเอ็ดอะทุกคน อ่ะ จบแล้วมั้งเนี่ย จบแล้วมั้ง ได้ โอ้โห นึกว่าได้ เรียบร้อย คอยเข้าตัวดิ โอ้ เห็นปะ แล้วยังเหลี่ยมอีก พอเข้าตัวดีๆก็เป็นอย่างเงี้ย ผมว่าเกมนี้แม่งโคตรเหลี่ยม เหลี่ยมทุกดอกบอกเพื่อนรักเกมเนี้ย คบไม่ได้นะอย่างเงี้ย <laughs> ขอไม่กดแล้วกัน ขอไม่กดนะฮะ ลุ้นๆไปปกตินะดูดิ เงียบเลยอะเออเออเอออ่ะ ยังไง สุดท้ายไม่รอดตามสเต็ปมั้ง สี่สิบแปดแล้วเนี่ย นี่ถ้าได้ดูดอีกทีนะ ไม่รอด ยังดีนะมันยิง สี่สิบแปด ให้นะ โอ้โหโคตรเหลี่ยม นี่ นี่คือยับทุกไม้นะ แต่ถ้าสังเกตดูนี่คือยับทุกไม้นะ Collector กดเลยแล้วกัน ตัวนี้ผมไม่ ไม่ชอบอะ ขอกดเร่งเลยนะ มันกากกับตัวเนี้ย แต่ถ้ามันมี Collector อีกตัวหนึ่งมาช่วยดูดนะ จะดีดูดไปดูดมา ตอนนี้มาได้เลย น่าจะ work แต่ผมว่ายาก เนี่ยที่อย่างเงี้ย ที่อย่างเงี้ยไหลทุกคนสังเกตไหม ถ้าเป็น Collector อะไหล แต่ถ้าพอเป็นตัวดีๆเข้ามา แป๊บเดียวจอด แต่ถามว่าไหลได้เยอะไหมก็ไม่นะ ได้นิดเดียว <laughs> เออ มันจะมีตัวอื่นให้บ้างไหมเนี่ย ฮะ เอ๊ะ เชฟเหรอ อ่า ไม่กดแล้วกัน ขอลุ้นหน่อย ยิงไปก่อนเลย โอ้โห สองนัดมึงยิงมาทำไมเพื่อน เออไอตัวแพงๆไม่ยิง ดูดเข้ามา ยิง ยิงตัวแพงๆหน่อยได้ไหม จบแล้วมั้ง จบแล้วมั้งทุกคน เออยังมาอยู่ โอเคตอนนี้เริ่มดูดคุมแล้วนะคูณมันเยอะแล้วไง คูณมันเยอะแล้วถ้าดูดอะคุ้มอยู่ ดูดทีละห้าสิบแล้วมั้งเนี่ย สามสิบใช่ไหมเพิ่มมาเจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบสามเออทีละห้าสิบละ สี่สิบดิเออพูดผิด ยิง โอเค อันนี้เริ่มดูดคุมแล้วนะ เฮ้ยตัวนี้คือดีนะ มันจะดูดทุกอย่างรวมไปที่ตัวเดียว Absorber เนี่ย เหมือน set zero อ่ะเริ่มใหม่อ่ะทุกคนเห็นปะ มีโอกาสเก็บรอบเพิ่มนะ ถ้ามันยังไหลต่อให้นะ หุ้ยตัวนี้โคตรดีนะทุกคน ทำไมไม่ยิงตัวที่แปดสิบวะ โอเค เอารอดรอดเฉย เขาไม่แกะอู้โอ้สุด สุดจัด ดูด โอ้โหดูดทีละหกร้อยสี่สิบ ยังได้อยู่ทุกคน ดูดอีก โอ้โห มาอีกมาอีก มาอีกเถอะ โอ้อีกทีนึงอีกทีนึง ไม่รอด เฮ้ยคุณ <laughs> สมหวังแล้วอ่ะ <laughs> คูณสี่พันสามสี่พันห้าได้เท่าไหร่เนี่ย อืม โอ้โหสี่หมื่นห้าเลยนะ มาไงวะเนี่ย เฮ้ยกำไรแล้วดิ ควรหนีไหมเนี่ย <laughs> กำไรเฉยอะมาไงวะ ลองอีกสัก รอบแล้วกัน <laughs> โอ้ สี่พันห้าเหรอ สุดยอดเลย ขอกดเลยแล้วกันตัวเนี้ย Collector เหรอเออดูดไปดูดมาอย่างงี้พอพอมีลุ้นนะ มันมาไวไปหน่อยทุกคน Collector มาไวไปหน่อยอ่ะ หมดแล้วมั้ง สุดท้าย ก็ครึ่งครึ่งนะเจ็บนิดเดียว อีกสักรอบได้ไหมติดใจอ่ะ ขอได้ตัวอื่นบ้างได้ไหมอ่ะ มีแต่ Collector วะ ยังไม่ได้ sniper เลยนะทุกคน มันเริ่มเอาคืนละ มาอีกแล้วโหมาทำไมตอนนี้แค่สิบห้าเอง มันมาไวไปหน่อยอะ เนี่ยถ้าดูดสักตอนนี้นะ จะ work นะ จบแล้วมั้ง โอเค เห็นป่ะส่วนใหญ่มันเกลือ คูณสี่พันมาไงวะ สองสองหนึ่งเก้าเหรอไปสุดท้ายสุดท้ายนะ เดี๋ยวจะยาวกำไรมาแล้วก็ควรหนีอ่ะ ใช่ไหม collector อีกแล้วเหรอ โอเค กดเลยแล้วกันทุกคน ไม่น่ารอดนะ น่าจะเจ็บหนักด้วย <laughs> เออ กำไรเฉยเกมนี้ บวกนะบวกนะ จริงๆตัวอื่นก็เข้าได้นะเนี่ย มันไม่เข้าเลยตัวฟีเจอร์อื่น มา นี่ตั้งแต่เล่นนี่เราระเบิดแถวไปหรือยังนะคนยังหรือเปล่า มา ระเบิดหน่อย เออ เก็บให้ครบ สองร้อยอ่ะ โห นี่ถ้ามี collector มาตัวหนึ่งนะ เกิดอ่ะ โอเค ไปดีกว่า ไปดีกว่า เอาเป็นว่าบวกมาหมื่นเจ็ดนะ คลิปนี้บวกมาหมื่นเจ็ด เออ ไม่คิดว่าจะบวกเหมือนกันเนี่ย <laughs> ผมขอลงดีกว่า เกมนี้เป็นเกมที่แบบโหดอ่ะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครที่ชอบอย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ดูเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นนะ ไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับ ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย